ว่าช่วงนี้ก็ต้องดูเหมือนกันได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ พอพาทินีกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะหมอไก่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้หมอไก่ค่ะเราอยากจะถามเหลือเกินว่าราศีไหนบ้างที่ดวงเนี่ยเหนื่อยแต่รวย
ค่ะ อ่า
อุ้ย
อยากฟังว่าจะมีเราสองคนอยู่ในนั้น
นะคะ
เหนื่อยแล้วรวยดิฉันก็ยินดีจะเหนื่อยเออ
อ่า อ่าอ่า
เริ่มเลยค่ะ
อ่า นะคะ มาเริ่มที่ราศีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือชาวราศีพฤษภค่ะ
อืม
อ่า ชาวราศีพฤษภนะคะ พื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนธาตุดิน
ค่ะ
คนธาตุดินเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือ
ก็คือ
เขาเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะเรียกได้ว่าอึดเลยดูสัญลักษณ์สิเป็นงัว
อืม ค่ะ อ๋
อืม
อ่า ก็คือเขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อต่อความยากลำบาก
อ ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนที่มีความมุมานะที่แบบโอ้โหดีมากอะถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาเนี่ยโอ้โหขอให้มาเหอะ
อืม อืม
ชาวราศีพฤษภเนี่ยโอ้โหได้หมด
แข็งแรงแบบทนถึกบึกบึนเหมือน
สู้
อ่ะ
เออ
วัว
อ่ะถูกต้องเลยนะคะอ่ะที่เราบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะรวยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ยังไงคะ
นะเพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในเรื่องของการเงินดีนะคะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าวางแผนการเงินเอาไว้ล่วงหน้าไม่ค่อยแตกแถวอะไม่ค่อยทำอะไรเสี่ยงๆนะเขาเป็นคนที่ทำอะไรที่แบบว่าแน่นอนถึงจะทำแล้วเวลาในเรื่องของการเงินเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบใช้เงินฟุ่มเฟือยอะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าอะไรที่มันไม่คุ้มเนี่ยไม่ไม่เอาเลยไม่ไม่ได้ว่าขี้เหนียวนะเป็นคนใช้เงินเป็น
อ๋อ ค่ะ เป็นคนใช้เงินเป็นแล้วก็คือตัดสินใจว่าเวลาจะใช้อะไรเนี่ยต้องคิดก่อนคิดดีๆ
อ่า อ่า ใช่เลยค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ
ใบตองไม่ได้ราศีนี้ใช่ไหมเพราะว่าใบตองก็ใช้เงินเป็นเหมือนกันเป็นจำนวนมาก
น่าจะใช่ค่ะ <laughs> อ๋อ ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงมีค่า <laughs> จริงๆใช่ค่ะคือราศีเนี้ยมีโอกาสเหนื่อยมากอดทนมากแต่รวยเลยเหรอคะ
ค่าใช้จ่ายเยอะ อ่าใช่ค่ะแต่ว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยอย่าแบบใจร้อน
ทำไมอ่ะ
ก็คือเขาเรียกว่ามีโอกาสรวยแต่ว่าจะไปรวยตอนแก่
อื
เพราะว่าเหมือนกับดวงเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยหวือหวาเขาเหมือนกับเก็บเล็กผสมน้อยอะไปเรื่อยๆแบบว่าไม่ลงทุนอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูง
ม ค่ะ อา ค่ะ อืม
อ่าเรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยไปแบบนิ่มๆเนิบๆแต่ว่าจะไปรวยปังเอาเนี่ยตอนช่วงแบบมีอายุนิดนึง
ค่ะ อ๋อช้าๆแต่ว่าได้พระเล่มงามแน่นอนนะคะแล้วอย่างงี้ช่วงนี้เห็นว่ามีราหูทับด้วยเหรอสำหรับราศีพฤษภ
อ่าถูกต้องค่ะ อ่าใช่ค่ะราหูที่ทับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นกังวลใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไร
อา
อืม
นะคะคือเวลาที่ราหูทับดวงชะตาเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ชีวิตวุ่นวาย
ค่ะ อืม
และชีวิตจะต้องเจอเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคือวิถีชีวิตเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมเช่นในเรื่องของการงานอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายสถานที่วิถีชีวิตมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามองในแง่ดีในช่วงนี้ราหูทับดวงเนี่ยหมายถึงว่างานจะเยอะ
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
อ่างานเยอะเนี่ยแน่นอนว่าเงินเยอะ
ถูกต้อง
อ่าถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยโอ้ขยันเก็บเงินดีๆก็มีโอกาสที่จะตั้งตัวได้เร็ว
ค่ะ อื ม เพราะว่าฉะนั้นแล้วเนี่ยราศีพฤษภเองเนี่ยคุณก็ต้องอดทนนะ
ใช่เลยค่ะ
ยังไงราศีของคุณเป็นราศีที่อดทนอยู่แล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่เหนื่อยแต่รวยค่ะ
ก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
กรกฎค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะอย่างแรกเลยในใจเขาเขาเป็นคนที่คิดถึงในเรื่องของครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรกนะคะไม่ใช่ว่าเกิดมาเพื่อตัวเองอ่ะเรียกว่าเกิดมาเพื่อคนอื่น
อืม ค่ะ
เหมือนเป็นราศีที่เกิดมาเพื่อเสียสละ
อืม
อ่า
เออ
อ้อ
ใช่เลยค่ะก็เรียกว่าเหมือนกับทำอะไรเขาจะคิดถึงเรื่องของครอบครัวเป็นอันดับแรกตัวเขาลำบากไม่เป็นไร
ค่ะ อืม
อืม
อ่าแต่ว่าขอให้ครอบครัวเนี่ยสุขสบายก็พอ
โอ้
นะ
ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งใช่ไหมหมอไก่
ค่ะ
โอ้โหมากๆเลย
ค่ะ
นะเวลาคนที่เหมือนกับกตัญญูเนี่ยไปที่ไหนก็ประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้คือ
นะ
<coughs> สำหรับราศีกรกฎเนี่ยทำยังไงคะ ทำไมถึงเหนื่อยแล้วทำไมถึงจะรวยได้
อ่าเอางี้ถ้าสมมติจะถามว่าความสำเร็จเนี่ย
อืม
จะมาไหม
ค่ะ
บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมาก
อืม
อ๋อ
เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยราศีกรกฎเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีทวาร
อืม
ราศีทวารเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีความยิ่งใหญ่
ค่ะ
มีโอกาสที่จะโดดเด่นได้
อืม ค่ะ
อืม
นะแล้วถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยโอ้โหยิ่งขยันยิ่งทำบุญเนี่ย
ค่ะ
อืม
ยิ่งทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้แบบเร็วขึ้น
อืม
แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยประสบความสำเร็จช้า
ค่ะ
ก็คือใจของเขาเอง
ค่ะ
อืม
อ่าก็คือชาวราศีกรกฎเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่เหมือนกับใจบางทีใจโลเล
อ๋
อา
อ่าคิด
ตัดสินใจไม่
อ
อะไรแบบ
ได้ ขี้ลังเล อย่างงี้ใช่ไหมคะหมอไก่
อืม
อ่าใช่เลยค่ะเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยมันก็จะลงทุนเอ๊ะจะทำดีไหม
ค่ะ อา
ยึกยึกยักยักเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังก็เลยทำให้อาจจะประสบความสำเร็จช้าไปนิดนึง
ค่ะ อ
อืม
นะคะยิ่งในช่วงปีหน้าเนี่ยดาวเสาร์มะเร็งดวงชะตา
า ค่ะ
ค่ะ
ดาวเสาร์เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วอุปสรรคปัญหาความ
อืม
อ๋อ
การรอคอยต้องใช้เวลา
อ้อ
นะจริงๆเนี่ยดาวเสาร์จะเริ่มมะเร็งตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาคม
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ว่าจะเริ่มมีผลจริงๆเนี่ยประมาณปีหน้า
อืม
อืม
นะก็คือในช่วงนั้น
ยังมีเวลาให้ตั้งหลักนะ
อ่ะใช่ใช่ก็คือในช่วงนั้นจะทำอะไรมันช้าไปหมด
ค่ะ
ค่ะ
นะถ้าสมมติอยากจะทำอะไรตอนนี้ต้องรีบทำเลย
อืม
นะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงค่ะ
อา อดทนและเป็นกำลังใจให้เหมือนกันสำหรับราศีกรกฎนะคะส่วนราศีต่อไปที่เหนื่อยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มีโอกาสรวยก็คือ
ชาวราศีมังกรค่ะ
มังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะเขาเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากไม่ทำอะไรแบบเล่นๆเลยนะคะ
อืม เออ
ถ้าสมมติว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ยโอ้เขาจะทำให้ถึงที่สุดทำให้แบบประสบความสำเร็จเลยนะชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากแต่ว่าเบื้องหลังชีวิตเขาเนี่ยโอ้โหโชคโชน
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ
เหมือนหนังชีวิต
โชกโชนที่ว่านี่คือความ
อืม
drama เหรอคะ หรือยังไง?
ก็คือเหมือนกับชีวิตเขาลำบากมาเยอะ
อ้อ
ค่ะ
ผิดหวังเศร้าซึมมาเยอะแต่ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีหินแกรนิตอ่ะ
อืม อ๋อแข็งแกร่งค่ะ
เขาเรียกอดทนอ่ะใช่เขาอดทนเขาไม่ค่อยท้อต่อความ
อ้อ
อืม
ยากลำบากถ้าเป็นราศีอื่นอาจจะแบบโอ้ไม่ไหวแล้วพอแล้ว
ค่ะ
ท้อแท้อืม
อ่าใช่แต่ว่าชาวราศีมังกรเรียกว่าเป็นราศีที่มีความอึดอดทนมากที่สุดในสิบสองราศีเลย
ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ยิ่งเหนื่อยมากๆนี่เขาจะมีโอกาสรวยมากด้วยปะคะ
อ่ามีมีสิทธิ์
ค่ะ
นะมีโอกาสที่จะรวยมากนะดวงเขาจะแบบค่อยเป็นค่อยไป
อืม อ๋อ แต่ค่อยๆ ช้าๆ เหมือนกัน
อ่าถูกต้องค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรนะคะจะถามถึงความสำเร็จในปีนี้อีกสามเดือนเนี่ยจะสำเร็จไหม
ค่ะ อืม จ้ะ เออ
บอกเลยยัง
อ้าว
ยังยังต้องใจเย็นๆนะจะจะหวังในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีเนี่ย
ยัง ใจเย็นๆระยะสั้นเนี่ยยังไม่สำเร็จ
ค่ะ
ยังยัง
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่สำเร็จถูกไหมคะ
อืม
อ่าต้องหวัง
ความสำเร็จที่ว่านี้หมายถึงแบบเรื่องบ้านเรื่องรถทรัพย์สินเงินทองอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
เรื่องที่หวังไว้อย่างเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าหวังในเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่ๆงานใหญ่ๆ
อา ค่ะ อา
อาจจะแบบต้องใช้เวลานิดนึงอาจจะยังไม่ประสืบความสำเร็จนะคะ
อ ม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องรอในช่วงประมาณปีหน้า
ปีหน้า
ใช่ค่ะปีหน้าจะหวังเรื่องความสำเร็จหวังได้
อืม
มีโอกาสที่แบบว่าโอ้โหปังปุริเย่คือดีมากๆในเรื่องการงานเนี่ย
อืม โอ้ อา
มีโอกาสที่แบบจะก้าวหน้าประสบความสำเร็จดี
ค่ะ อ๋อ
อย่างในเรื่องฐานะก็ดีขึ้นเขาเรียกว่าฐานะจะขยับไปขั้นหนึ่ง
อ๋อ แล้วอย่างงี้ในอุอุปสรรคต่างๆ
อ่ามี ค่ะ
มันจะคลี่คลายไปด้วยไหมคะหมอไก่
อ่าด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องยังยังต้องอดทนอยู่เพราะว่าอาจจะมีปัญหานัวๆบ้างมีปัญหาที่ปวดหัวด้วยนะคะใช่ถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรคนไหนเนี่ยที่ทำงานร่วมกับคนจำนวนมากโอ้โหปวดหัวมาก
ค่ะ อืม ค่ะ เออ อา ไม่เป็นไร แต่ว่าคุณอดทนหน่อย หลังจาก สาม เดือนเนี่ย เหลืออีก สาม เดือนเองสิ้นปี ปีหน้าเนี่ยดวงชะตาชีวิตเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนเช่นเดียวกัน แต่ราศีอื่นๆที่ดูอยู่ตอนนี้สงสัยว่า อ้าว แล้วราศีฉันจะไม่ได้รวยเลยเหรอมีวิธีไหมคะหมอไก่ที่จะเสริมดวงให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีกำลังใจต่อไปหน่อย
ค่ะ
อ่านะคะจริงๆเนี่ยการทำบุญเนี่ยโอ้มีมากมายหลายวิธีนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะทำบุญให้แบบว่าเกี่ยวเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะทำบุญให้แบบฐานะทางการเงินเนี่ยขยับไปอีกขั้นหนึ่งนะก็ขอแนะนำวิธีดังต่อไปนี้
เออ ค่ะจด
ค่ะ
อ่า
เลยค่ะ
อ่าวิธีแรกนะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
อื
นะคะเพราะว่าน้ำในทางโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงเรื่องของโชคลาภ
ม
ค่ะ
ค่ะ
นะเช่นในเรื่องของการทำบุญถวายปัจจัยค่าน้ำก็ได้การทำบุญวัดริมน้ำก็
อืม
ค่ะ
ได้การไถ่ชีวิตสัตว์น้ำก็ได้เช่นการปล่อยปลาก็ได้
อืม ค่ะ
นะอีกวิธีหนึ่งก็คือการทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้
อื
ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสทางการเงินนะคะอันนี้ส่งก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามาในชีวิตเรา
ม ค่ะ อา อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวงสำหรับทุกๆราศีคุณสามารถทำได้หมดคุณเชอรี่คุณไปทำได้นะ
ค่ะ นี่ไงกำลังเล็งอยู่บอกว่าทำบุญเกี่ยวกับน้ำดิฉันจะถวายหลวงพ่อและถวายชาไข่มุกซะหน่อย
เออ ไม่ได้
ชอบกินซะเหลือเกิน
แค่บริจาคค่าน้ำนะสงสารหลวงพ่อด้วยนะคะ
เอาเหรอ
แต่ว่านี่มันทุกราศีที่ทำได้นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วย
ค่ะ
แต่วันนี้คุณผู้ชมมีหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ แต่ขออนุญาตถามหมอไก่ก่อนว่า วันนี้ผู้โชคดีของเราจะได้รับอะไรไปคะ
โอ้โหอยู่ตรงด้านหน้านี้เลย
อ่า อ่าวัตถุมงคลทางด้านหน้านะคะมาจากสองวัดสองชิ้นมาจากเมืองเหนือเลย
ค่ะ โอ้
อืม
ค่ะคือ
นะคะ อ่าชิ้นแรกนะคะก็คือจะเป็นพระรอดลำพูน
อืม
นะคะพระรอดลำพูนเนี่ยมาจากวัดมหาวันจังหวัดลำพูน
ค่ะ
อ่าอีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นไม้มงคลเก้าอย่างมาจากวัดช้างค้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืม โอ้โห แน่นอนผู้โชคดีของเราวันนี้หนึ่งท่านคุณจะได้รับไปถึงสองชิ้นกันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินีในวันนี้ก็คือ
ก็คือ
คุณ คุณศิรยาหาศรีสุขค่ะ เกิดวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ถามมาเรื่องของการงานโชคลาภความรัก แล้วเขาบอกว่าเขากำลังเริ่มทำการค้าขายด้วยค่ะหมอไก่
ค่ะ อ่านะคะอย่างในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะในตอนนี้งานเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ต้องรอหลังวันเกิดเขาอะอ่าในช่วงเดือนเมษาปีหน้าเนี่ย
อืม หลังเมษาปีหน้าไป
ใช่ค่ะก็คือมีโอกาสที่การค้าการขายจะเจริญก้าวหน้าราบรื่นในช่วงนั้นนะคะแล้วในช่วงนั้นมีโอกาสที่แบบจะผุดโปรเจกต์ใหม่
ค่ะ ค่ะ อื
ค่ะ
ม
เขาบอกว่าเขาทำการค้าขายเขาอาจจะเหมือนกับว่าเอาสินค้าใหม่ๆมาขายเขาอาจจะขยายร้านค้าในช่วงนั้นก็คือดีแต่ว่าตอนนี้ยัง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ตอนนี้ยังให้ให้คงที่ไปก่อน
ต้องรอไปก่อน อ่าใช่เลย
เปิดร้านได้แต่ว่าขายเรื่อยๆไปก่อน แต่ถ้าเป็นโอกาสจังหวะดีในการขยับขยายก็คือช่วงหลังวันเกิดปีหน้า
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องโชคลาภอะคะ
โชคลาภบอกเลยนะคะว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะโชคลาภที่แบบว่าฟุกๆอะไรพวกเนี้ยอาจจะยังไม่มี
อ๋อ ค่ะ
อืมต้องทำมาหากินด้วยตัวเองจะได้ง่ายกว่า
อืม
อ่าถูกต้องค่ะก็คือเหมือนกับว่าต้องเป็นแบบดวงปฏิบัติ
ค่ะ
ต้องลงมือทำเองนะถึงจะได้มาซึ่งโชคลาภ
อ่า ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนเรื่องของความรักค่ะ
โอ้อันนี้เด่นมาก
เฮ้ย
อ่าเด่นมากหลังวันเกิดของเขาเช่นกัน
ค่ะ
คือดวงของเขาเนี่ยการงานกับในเรื่องของความรักเขาจะพ่วงไปด้วยกันอ่าถ้าสมมติว่างานเด่นความรักของเขาจะเด่นไปด้วย
อื ม ค่ะ
โอ้โห
นะก็คือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบรักเพราะการงาน
นี
นี่ไง
จะเป็นค่นอายุมากกว่า
อาจจะเป็นคุณลูกค้าที่มาซื้อสินค้าที่บ้านหรือเป้ล่าอะไร
เฮ้ย โอ นี่
อ่า
อย่างนี้ เออ
Lucky in Love Lucky in Game เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยความรักกับการงานรอข้ามไปสำหรับหลังวันเกิดนะ เมษายนปีหน้านะคะ ก็ถือว่าครบถ้วนนะสำหรับคุณศิรยานะคะ และสำหรับใครที่อยากจะเป็นคนผู้โชคดีแบบคุณศิรยาแบบนี้คุณผู้ชมง่ายๆเลยเข้าไปติดตามเราไว้ใน
ค่ะ
Facebook Fanpage ตลอดข่าวนะคะ วันไหนที่คุณผู้ชมเห็นโพสต์ของหมอไก่เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดได้เลย ถ้าคุณเชอรี่อยากดูเข้าไปติดตาม Facebook Fanpage ตลอดข่าวของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามตอนนี้นึงหมอไก่
ค่ะ
พรุ่งนี้จะมีเรื่องอะไรให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อคะ
อ่านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาเช็คดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยตรงเลยว่า
ค่ะ
ราศีไหนบ้างที่มีเกณฑ์รับทรัพย์และราศีไหนมีเกณฑ์เสียทรัพย์ไม่รู้ตัว
โอ้โหห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้ติดตามกันต่อแต่ว่าในช่วงนี้ขอบคุณหมอไก่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ